Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
ด้วยการระเบิดของความร้อนและแสงเพียงครั้งเดียว เวลาอย่างที่เรารู้จักก็ได้เริ่มขึ้น มันเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ชั้นบรรยากาศที่หนาเท่าแผ่นกระดาษ ถ้าเรามองอย่างใกล้ชิดจะพบว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นที่นี่ บางสิ่งที่หายาก สิ่งที่มีความพิเศษ บางสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ถ้าจะดูจุดกำเนิดของชีวิต ต้องเริ่มดูจากใต้ทะเล ที่นี่เมื่อร้อยล้านปีก่อน ทะเลเป็นเพียงแหล่งน้ำที่มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในเครื่องฟักขนาดใหญ่นี้ ชีวิตเริ่มต้นจากชีวิตที่เรียบง่าย ไปสู่ชีวิตที่สลับซับซ้อน แล้วเมื่อประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อน ได้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นได้มีชีวิตรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ล้านปีต่อมากระดองแข็งและหนามเป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันการคุกคามชนิดใหม่ นักล่ามีทั้งฟันที่แหลมคม และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงไว้ป้องกันตัวสัตว์บางอย่างเปลี่ยนแปลงน้อยมากในช่วงเวลาล้านปี ปลาฉลามเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ที่กล่าวถึง เป็นกึ่งเครื่องจักรแห่งกาลเวลา กึ่งเครื่องจักรนักล่า เรายังพยายามทำความเข้าใจการปรับตัวอันน่ามหัศจรรย์ของเจ้านักล่านี้ จากเกาะฟาราลอนนอกฝั่งแคลิฟอร์เนีย นักวิจัยใช้เวลาเป็นปีๆตามศึกษารูปแบบการล่าของปลาฉลามขาว กว่า เจ็ด ปีเราพบฉลามขาวกว่า สี่สิบ ตัว บางตัวเราพบครั้งเดียวและไม่พบอีกเลย ขณะที่บางตัวกลับมาทุกปี หนึ่งในจำนวนนั้นเป็นตัวเมียขนาดความยาว สิบแปด ฟุต ชื่อสตัมปี้ มีชื่ออย่างนั้นเพราะปลายครีบหางของมันขาดไป เราไม่รู้ว่าระหว่างปีมันไปอยู่ที่ไหน รู้แต่ว่ามันจะมาที่เกาะราฟาลอนทุกปีในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ไม่มีอะไรมากกว่าการที่มันกลับมาที่เก่าเพื่อล่าเหยื่อ คุณรู้ได้ยังไงว่าสตัมปี้กลับมาที่เก่า คุณปล่อยกระดานโต้คลื่นออกไป มันจะทำให้คุณรู้เอง
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
นี่คือวิธีการที่ฉลามขาวเข้าโจมตีและฆ่าสิงโตทะเลในการบุกเพียงครั้งเดียว ในการจู่โจมด้วยลักษณะเหมือนตอร์ปิโด ฉลามพุ่งเข้าหาเหยื่อจากทางด้านใต้ การเข้าชนอย่างแรงครั้งแรกทำให้แมวน้ำไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้ วิธีนี้เป็นการประหยัดพลังงานและลดความเสี่ยงของการได้รับบาดเจ็บของฉลาม การเข้าจู่โจม การหลบหนี และการกินเหยื่ออย่างไม่ได้ตั้งตัว ทำให้ปลาฉลามมีอาหารกินอย่างเพียงพอไปได้อีกนาน แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้กำหนดให้สิ่งมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลเท่านั้น หลายร้อยล้านปีต่อมาก็มีสิ่งมีชีวิตที่คืบคลานขึ้นมาจากทะเล ในเวลาหลายช่วงชีวิตกว่าเหงือกจะพัฒนาเป็นปอดและครีบกลายมาเป็นปีกและขา ในที่สุดก็มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถคลาน บินและวิ่งเกิดขึ้นบนแผ่นดิน สัตว์เลื้อยคลานเริ่มครองโลกเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี มันเป็นยุคแห่งไดโนเสาร์ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเหยียบพื้นโลก แม้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว หกสิบห้า ล้านปี มันยังมีชีวิตอยู่ในจินตนาการของเรา หนึ่งในจำนวนสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนี้ มีไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งประหลาดกว่าพันธุ์อื่นๆ เราเรียกมันว่า โอวีแรปเตอร์ มันว่องไว ฉลาด และอันตราย คณะสำรวจได้เดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลของมองโกเลีย เพื่อค้นหาความลับของ โอวีแรปเตอร์
End of the expedition is not the end of our lives.
ไมเคิลโนวา เชคและมาร์คโนเรลจาก American Museum of Natural History มาที่นี่เพื่อปะติดปะต่อปริศนาของวิวัฒนาการและการสูญพันธุ์ของมัน เราพบวันหนึ่งในชีวิตของมัน หรือการตายของสัตว์ของไดโนเสาร์ที่เกี่ยวพันกับบางอย่างที่มันทำในช่วงชีวิตของมัน อันนี้เป็นฟอสซิลของมูลที่มันถ่ายบนรังของมัน มันไม่ได้บังเอิญถ่ายตรงนี้ แม่โอวีแรปเตอร์นั่งบนรังของมัน มันคงนำอาหารมาที่รังเหมือนที่นกทำ แล้วมันก็กกไข่ของมันเช่นเดียวกับนก มันเรียงไว้เป็นวงกลม สัตว์กินเนื้อแห่งทะเลทรายโกบีกำลังได้รับการฟูมฟัก ยุคแห่งไดโนเสาร์ก็จบลงรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัด
Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม